สวัสดีครับพบกับผม Toey นะครับผมโอเควันนี้ผมก็จะมาเล่น Skud นะครับในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆเกมนี้ก็อยู่ใน rank คอนประมาณสามสิบเก้าดาวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเนาะเกมนี้ผมชนเลนกับสกไม่ใช่ Skud ดิกับชาร์ลอตนะครับ ฝั่งตรงข้ามนี่ฮีโร่ของเคลียร์ค่อนข้างช้านะ โดยเฉพาะเลนกลาง โอ้แต่ผมไม่ชอบฮายาเตะตัวเดียวนะตัวอื่นก็ปกตินะครับอุ้ยโดนเช็คว่ะเอารองเท้าเกาะมาสู้กับชาร์ลอตก่อนนะ คือชาร์ลอตเขาก็แบบอืม แข่งเล่นอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆ เขาเคลียร์ช้านะ คือถ้าเรารีบเขาเรียกอะไรนะ ไอ้นี่เราช้าวะ อีชาไม่งั้นน่าจะได้อยู่ เสียดายจัด โอเค ได้คลิปมาตัวนึงละเดี๋ยวเขาตีก่อนก็ได้อาจจะกักคลิป มาเร็วเพื่อนมาเร็ว ฉันยื้ออยู่ฉันยื้ออยู่ โอเคเสียฟิกปะไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวสกัดได้สักสองสามชิ้นเกาะสักสองสามชิ้นนี่ก็ให้นี่ละ เฮ้ยเอาแตกเลยจริงดิเอลสูต้องอยู่คนเดียวก่อนนะเพื่อน เอาแตกเลย อุ้ยเกือบแตกนะถ้าโอเมก้าไม่มา เฮ้ยช่วยผมเคลียร์ไอ้นี่หน่อยดิ อย่ามัวแต่ไปถลุง ถลุงเลนล่างนะไม่ได้ object เลย ผมเคลียร์ในดีกว่า เกมนี้เราก็ late นิดนึงนะครับ โอเคถอยก่อนถอยก่อน ไหวไม่ได้เลนบนเรา อ้าวมั่วนั่นนะ อ้าวแล้วรอดได้ไงนะ อะไรครับเนี่ย รอลิงเลดนิดนึงนะครับ เฮ้ยไปก่อน เวฟล่างแกนี่แล้ววะ ไม่ใช่เวฟล่างดิ กูรอดได้ยังไง ถามตรงๆว่ากูรอดได้ยังไง แม่ลิงคีหน่อยได้ไหมเนี่ย โอเคได้มาตัวหนึ่งชาลอตเข้ายิมเน็ตค้ำอยู่นะ กูทิ้งเว็บล่างละ ต่อได้นะเพื่อนมันหมดแล้ว โอเคสวยอยู่ออกได้ไหม เล่นแม่งที่ชาลอตอะ หยานมา ผมดึงให้ผมดึงให้โอเคสวยอยู่ ไอ้ยิมเน็ตมาพอดียิมเน็ตมีติปะ เอาจริงเล่นต่อได้นะ โอเคสวยอยู่สวยอยู่ สวยครับผมเฮ้ยเราเน้นลุมวะ เอาจริงก็ถือว่าบนยืนค่อนข้างแข็งนะครับก็เลยไม่ไม่น่าเป็นห่วงไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เพราะว่ามันมานัวเลนล่างกันเยอะจัดเลยนะเลน off เนี่ยไม่ไปทำเลน carry หรอโอเคเอลสูสวยอยู่ ก็ผมเล่นล่างง่ายแล้วนะเพื่อนๆเมื่อกี้ใครมัน warp ใส่ผมว่าต้นเกมอะจำไม่ได้ละ ไอ้ผมสีอะไรนะ ผมสีทองทองอะ มันชื่ออะไรวะเพื่อนๆผมจำไม่ได้ละใครเขา warp ใส่ผมอะต้นเกมอะ ลืมซื้อเกาะไป เฮ้ย เฮ้ย ใคร warp อะไรใส่ผมวะ ชาลอตขี้โกงนะครับมีฮิวเลือดอะ เดี๋ยวผมซื้อไกอาแล้วกัน slow ละ slow ละ สวยครับผม เขาเคลียร์ creep ค่อนข้างช้านะครับเดี๋ยวผมออกไกอาดีกว่า เอามารีเลือดด้วย นี่คือข้อเสียของของฮีโร่ของเขาครับเคลียร์ creep ช้าเลนกลาง แต่ว่า damage หนัก สำหรับแรดหนักจริงไม่ติงนัง ลิงเราสาม kill แล้วให้ลิงฟาร์มไปก่อนก็ได้ยังไม่มีอะไรเลย ผมเคลียร์ล่างก่อน โอเคสวยอยู่สวยอยู่ เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นได้ไหมเพื่อน เฮ้ยแต่ได้บนปะโอเคได้บนอยู่ ทรงมาดีทรงมาดี เล่นง่ายแล้วรอเหลือกลางนะ กลางใกล้จะแตกแล้วครับ เดี๋ยวเจออีชาคางดำนะ ชาลอตไปไหนวะหาไม่เจอแล้วเพื่อนๆหนีไปไหนแล้วเนี่ย ชิบหายละใครโดน โอ้โหไม่น่าโดนเลยเสียดายจัด อ่าหัวทีมหัวทีม เสียบนนะ โอ้โห <laughs> ถามจริงๆอะไร อุ้ยแล้วลิงแล้วลิงเกิดนะแล้วลิงเกิดนะ แล้วลิงเกิดเกมนี้รอดยากนะ ขายสวยครับผม และอิมเน็ตข้าง ก็โอเมก้าข้าง ข้างอะไรกันนะ เฮ้ยไม่ได้ไปนะเพื่อน อุ้ยตบสวยตบสวยฟิกออกแบบตึงๆผมได้ไฮยาเตะมาละ ผมไม่รู้ไฮยาเตะเขาจะจ่ายจ่ายไหวหรือเปล่านะ ตอน late game อะ late game ไฮยาเตะน่ากลัวนะอิฟเน็ตกับผมนี่เล่นยากอยู่ แต่ว่าทีมเรา late game ก็โหดอะมีทั้ง ลิงกับเอลสูนะเพื่อนๆ เหลือบอมตรงกลางเนี่ยพันสองเนี่ยเอายังไงผมดันเวฟบนอยู่แล้วนะ แรดมาโอ้โหปกติแรดก็เคลียร์ช้าอยู่แล้วนะอยากเล่นกลางมากนะ คือตอนเนี้ยอยากได้ป้อมกลางแค่นั้นเลย กูช่วยตีอีกแรงนึงเฮ้ยนี่แตกแล้วว่ะ อะไรอ่ะ ไอ้ผลักได้ผลักได้ผลักได้ โอ้โหยิงไม่โดน ไอ้เวฟล่างเวฟล่างฮัลโหล นี่เดี๋ยวก่อนนะอะไรอะไรอะไรอะผมมาทำล่างอะเดี๋ยวก่อนนะทำอะไรกันอะ กูชกหน้าแม่งเลยไอ้ห่า ได้ไหมเพื่อน ผมมีเกาะไฟขอที่นึงไปไปไปไหนก็ไปไป ไอ้ห่าวิ่งเร็วชิบหาย อามูเลตต้องเข้าครับ อามูเลตต้องเข้าแล้วครับจังหวะนี้ เฮ้ยไหวหรือเปล่าลิงผิดตัวหรือเปล่านะ โอ้ยรอดไปเนี่ยดีนะเพื่อนเอ้ย ถอยก่อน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 ไม่พอไม่พอไม่พร้อม โอ้ยดีนะอีชาไปไม่งั้นลิงตายเลย ตอนเนี้ยชาลอตหายตัวไปไหนแล้วนะครับผมก็ไม่รู้นะตอนนี้ เดี๋ยวผมทำล่างให้นะโอเคได้ได้นี่อยู่ ไปยื้อได้ปะยื้อได้ปะ ยื้อให้ผมได้ปะ อย่าดึงอย่าดึงคนกลับ จริงๆเอลสูก็ไม่ต้องสูงก็ได้นะตอนเนี้ยเอาจริง เออผมลืมเปลี่ยนรองเท้าเลย หรือผมที่ฆ่าฆ่าไอ้นี่ไม่ได้น่าจะไม่ได้นี่รองเท้าหรือเปล่า เพื่ออะไรอ่ะ ตายครับ เอลสูก็ไม่ต้องซูมก็ได้มั้งผมว่า ไปแล้วหนึ่งตัว สวยครับผม เล่นแม่งเลยตัวเนี้ย เก็บได้ amulet แล้วนะเดี๋ยวทำบนนิดนึงนะ เอาล็อกชิวดีกว่า เอามายื้อนะยื้อให้เพื่อนนะครับแต่ว่าพยายามห้ามโดน ulti ไฮยาเตะเยอะนะไม่ไม่งั้นเดี๋ยวบันไลแน่นะเพื่อนๆ เพราะว่าล็อกชิวมัน แพ้ไฮยาเตะอยู่ ไอเทมนี้ไอเทมนี้มันแพ้ไฮยาเตะอยู่ อ้าวหัวแตกตายเฉย อีชาดึงไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมไปโซนให้ตีเลยก็ได้ โอเคแล้วยังต่อยไม่หนักเท่าไหร่ กำลังทำเพื่อนกำลังทำ โอเคอย่าอยู่ข้างบนครับชาลอตตายไปแล้วนะ ตาย มึงจะลากกูทำไมล่ะนะ เฮ้ยขอโทษเพื่อนโอ้โหโดน เอ็กซ์คิว ตายเรียบร้อย เหนื่อยเอลสูแม่งไม่ได้อยากได้กลางมากนะถ้าได้กลางนี่ดีจัดเลยนะครับ อ้าวละอิฟเน็ตยังไงอิฟเน็ตเพื่อนดีๆนะดีๆนะป้อมกลางเราดีๆนะ เดี๋ยวเคลียร์กลางก่อนครับเลนล่างดูช่างแม่งมันก่อนตอนนี้ โอเคเอ้ยลิงฝากล่างด้วยอายาเตะอยู่ปิดได้อยู่ ถ้าช้า ตายตายเลยอย่าทำล่างนะเพื่อนยื้อให้หน่อยได้ปะ ตายเลยอ่ะ อะไรฮายาเตะตายเลยอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะฮายาเตะไม่ออกขวานเหรอ เอาออกขวานแล้วนี่ทำไมไอ้นี่อ่ะ รู้สึกว่า dark ขึ้นนะครับตอนนี้ อ้าวได้สามได้สามเอาแล้วดึงให้ผมหน่อยดึงให้ผมหน่อย ดึงให้ผมหน่อยแค่นั้นแน่ โอเมก้ามึงก็เนาะถามจริง มีโอกาสจบได้อยู่นะผมว่า แต่ว่าไม่น่า ไม่รู้จะจบได้ป่ะไอ้ไฮเตะเกิด แต่เราอยู่กันครบนี่ ผมก็มัวแต่โฟกัสป้อม โอไฮเตะตัวเดียวสบาย อย่าเดินบี้เลยครับ สวย โดนหมัดชกหน้าไปหนึ่งที ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ อ่า Skud นะครับ คือต้นเกม ผมจำไม่ได้ว่าเหมือนมีคนวาร์ปใส่ แต่ผมไม่ได้สนใจ มันมันชื่ออะไรวะ จำไม่ได้ หัวทองทองอ่ะเพื่อนๆ งงว่ะ ไม่ไม่เข้าใจนะ หาย ตอนนี้หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้เพื่อนๆ โอเคครับผมประมาณนี้สำหรับ Skud นะครับ ในตำแหน่ง offlane นะเพื่อนๆ ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย เกมนี้เพื่อนเราก็เล่นกันดีด้วยนะครับผม แต่ผมแปลกใจว่าใครวาร์ปใส่ผมต้นเกมจำจำไม่ได้นะ ลืมชื่อละ แต่ว่าผมสีเหลืองๆอ่ะ เพื่อนๆก็ไปย้อนดูเองนะครับผม ก็ไอเทมก็ประมาณนี้เนาะ ก็ปกติอยู่แล้วครับสำหรับ Skud คลาสสิก โอเคครับผม เจอกันใหม่นะครับผม คลิปหน้าเนาะ